วันนี้นะครับ ก็ พาน้องๆทหารใหม่ มาสักการะนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานนะครับ
นี่นะ ผู้หมวดจะให้พวกเราทุกนายทหารใหม่รวมถึง ผู้ฝึกผู้ช่วยผู้ฝึกครูนายสิบครูทหารใหม่ทุกนายครับมา สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถานที่แห่งนี้คือกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานนะครับด้านขวาของพวกเรานะครับเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งของ กองพลปตอถัดไปนะครับถัดไปด้านหน้านะครับที่เห็นเป็นรูปปืนใหญ่เห็นไหม ครับครับอ่านี่เรียกว่าศาลเจ้าพ่อปืนใหญ่กุลปทุมเห็นไหม อ่าเป็นศาลเจ้าพ่อปืนใหญ่จะเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากก็คือ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าทหารปืนใหญ่เรานะครับพวกเราคือทหารพวกเราคือเหล่าทหารปืนใหญ่นะครับตกแต่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่าคู่ เหล่าทหารปืนใหญ่นะครับด้านหลังนะครับด้านหลังเจ้าพ่อทหารปืนใหญ่ก็จะเป็น ศาลตายายนะครับเป็นศาลตายายก็เหมือนศาลที่อยู่ตามบ้านของพวกเราเนี่ยก็จะมีศาลตายายนะครับถัดไป ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นเจ้าพ่อปตอ อ่าโอเคเบื้องต้นวันนี้ที่เราจะมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีทั้งหมด อ่าห้าสถานที่รวมถึงด้านหลังนะครับรวมถึงด้านหลังนะครับ อ่าโอเค อาจจะต่อไปนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย อาจจะให้พวกเราทำการสักการะเลยเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่จะทำการฝึกในช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็เป็นท่าบุคคลท่ามือเปล่า ครับ เบื้องต้นประมาณนี้
ครับสำหรับสถานที่แรกนะครับ เป็นศาลาประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับ เราก็จะไปสักการะนะครับ โดยนำโดยผู้ฝึกทหารใหม่ของเรานะครับ แล้วก็ผู้ช่วยผู้ฝึกนะครับ ครับ ก็มา สักการะนะครับ พาน้องๆทหารใหม่มาสักการะนะครับ
อิติปิโสภควา นะมามิหัง ตังภควันตัง ขออภัยนะขออภัย ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภควา นะมามิหัง ตังภควันตัง ปรมะสายลีลิกธาตยา สิทธัง อรหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรม
ครับสำหรับสสถานที่ ต่อไปนะครับ ก็ผู้ฝึกผู้ช่วยผู้ฝึกและครูนะครับ พร้อมกับ น้องทหารใหม่นะครับสักการะ ศาลพระพรหมนะครับศาลพระพรหมนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ กองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานนะครับ ในค่ายของเรานะครับ
ตั้งจิตนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติสุขโตอะระหัง
ครับสำหรับสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อปืนใหญ่นะครับศาลเจ้าพ่อปืนใหญ่ นี่ครับก็เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ กองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานนะครับ ครับ หน่วยฝึกทหารใหม่ก็ทำการสักการะนะครับทำการสักการะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 ได้ประดิษฐ์ตกแต่งถวาย
ได้ประดิษฐ์ตกแต่งถวาย
ขอจงรับเครื่องบูชา
ขอจงรับเครื่องบูชา
บวงสรวงสังเวยพลีกรรม
บวงสรวงสังเวยพลีกรรม
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้น้อมถวาย
ได้น้อมถวาย
ในโอกาสครั้งนี้
ในโอกาสครั้งนี้
ตามประกาศบวงสรวงนี้
ตามประกาศบวงสรวงนี้
ขอบารมีแห่งองค์เจ้าพ่อปืนใหญ่
ขอบารมีแห่งองค์เจ้าพ่อปืนใหญ่
สุรประพล
สุรประพล
จงดลบันดาล
จงดลบันดาล
ประสิทธิ์ประสาทพร
ประสิทธิ์ประสาทพร
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงปราศจากทุกโศกโรคภัย
จงปราศจากทุกโศกโรคภัย
สัพพะอุบัติจังไร
สัพพะอุบัติจังไร
และอันตรายใดๆจงอย่าได้มาแพ้พาน
ณ
ขอบเขตภูมิสถานแห่งนี้
ณขอบเขตภูมิสถานแห่งนี้
เสร็จจากตรงนี้สั่งทหารไปตรงนู้น ถ้าเสร็จจากตรงนี้ไปตรงนี้
ครับ นี่ก็เป็นสักการะนะครับศาลเจ้าพ่อตายายนะครับ ของกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานนะครับ
นะครับพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับที่อยู่หน้าทหารใหม่ทุกนายนะครับ ท่านชื่อว่า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับหรือครั้งหนึ่งนะครับเคยดำรงพยศเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชนะครับ อาจจะถามว่ามีความสำคัญยังไงต่อเหล่าทหารปืนใหญ่นะครับ ท่านเป็นผู้บุกเบิกนะครับเป็นพระมหากษัตริย์ผู้บุกเบิกเหล่าทหารปืนใหญ่นะครับ พระมหากษัตริย์ที่มีความสนใจในเหล่าทหารปืนใหญ่นะครับซึ่งหลังจากจบจากโรงเรียนนายร้อยบูดิต ประเทศอังกฤษมาเนี่ยท่านก็ได้ทรงรับราชการในเหล่าทหารปืนใหญ่ ในกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานของเราเนี่ยจะมีพิพิธภัณฑ์ครับ พิพิธภัณฑ์ประชาธิปกศักดิเดชหรือว่าพิพิธภัณฑ์รอเจ็ดเนี่ยถ้าใครเมื่อวานเนี่ยที่ไปวิ่งมาเนี่ยก็จะเห็นที่จะเป็นบ้านไม้ใช่ไหม คนที่ไปวิ่งที่เป็นบ้านไม้ใหญ่ๆเนี่ยที่จะแบบว่าสวยๆหน่อยอันนั้นก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของ รอเจ็ดท่านหรือนะครับถ้าเราสังเกตที่เครื่องแต่งกายชุดอ่อนชุดที่เราหล่อ จะมีเพชร หมายความว่า อยากได้แล้วก็ขอพรท่านในช่วงการฝึกทหารใหม่ อ่า ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างหนึ่งของพวกเราในในการดำเนินชีวิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ยซึ่งก็ผู้หมวดก็เล็งเห็นว่ามีความสำคัญนะครับ นะครับเล็งเห็นว่ามีความสำคัญในศาสนาพุทธของเรา ครับในที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
หน่วยฝึกทหารใหม่ แถว ตรง ถวายความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หมดตรง ยกอกปึ๊บ พนมมือ ถวายความเคารพหมดตรง ยกอกปึ๊บ พัก
กองพลทหารใหญ่ต่อสู้อากาศยานก็เป็นล่วงไปได้ด้วยดี
ก็ สำหรับ การสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกองพลทหารปืนใหญ่ ต่อสู้อากาศยานนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จบพิธีเป็นที่เรียบร้อยยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับการที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็มาเข้ามาติดตามกันนะครับ เดี๋ยวก็จะมีภารกิจต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ